บทสาธยายเรื่องอนุราธสูตรภาคหนึ่ง อัพยากตปัญหา คำถามที่พระองค์ไม่ทรงพยากรณ์ ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย ขันธวาระวรรค ขันธสังยุต มัชฌิมปัณณาสะ เถระวรรค เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ผู้มีความเลื่อมใสในพระสัทธรรมแห่งองค์พระศาสดา ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอน้อมนำสู่อนุราธสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรที่สี่แห่งเถระวรรค เราจะแบ่งการสาธยายออกเป็นสองภาค โดยในวันนี้จะเป็นภาคแรก ชื่อพระสูตรนี้ตั้งขึ้นตามชื่อของพระเถระผู้เป็นต้นเรื่องแห่งการแสดงธรรม นั่นคือท่านพระอนุราธะ นี่คือพระสูตรที่เป็นดั่งบทเรียนในการโต้วาทีกับลัทธิอื่นที่สำคัญยิ่ง เป็นเรื่องราวของพระเถระรูปหนึ่ง ผู้มีความตั้งใจดี แต่ยังขาดความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เมื่อต้องเผชิญหน้ากับคำถามเชิงปรัชญาจากนักบวชนอกศาสนา ท่านจึงไม่สามารถตอบได้อย่างถูกต้อง จนต้องกลับมาขอความกระจ่างจากพระบรมศาสดา และพระพุทธองค์ก็ได้ทรงมีพระมหากรุณา สอนวิธีการตอบปัญหา และวิธีการพิจารณาที่ถูกต้องให้แก่ท่าน หัวใจของพระสูตรนี้คือ การแสดงเหตุผลที่พระองค์ไม่ทรงพยากรณ์อัพยากตปัญหา และทรงชี้ว่าสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติมีเพียงทุกข์และความดับทุกข์ เรื่องราวได้เกิดขึ้น ณ ป่ามหาวัน ใกล้พระนครเวสาลี 1. คำถามของเหล่าปริพาชก ท่านพระอนุราธะกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่ในป่า ได้มีนักบวชนอกศาสนาหรือปริพาชกกลุ่มหนึ่งเข้ามาสนทนาและตั้งคำถามว่า ดูกระท่านอนุราธะ พระตถาคตผู้เป็นอุดมบุรุษ เมื่อจะทรงบัญญัติย่อมทรงบัญญัติในฐานะสี่ประการนี้คือ สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีก สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมไม่เกิดอีก สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้วย่อมเกิดอีกก็มี ไม่เกิดอีกก็มี สัตว์เบื้องหน้าแต่ตายแล้ว ย่อมเกิดอีกก็หามิได้ ย่อมไม่เกิดอีกก็หามิได้ นี่คือ อัพยากตปัญหาสี่ข้อแรก เกี่ยวกับสภาวะของสัตว์หลังความตาย 2. คำตอบที่ผิดพลาดของท่านพระอนุราธะ ด้วยความเข้าใจว่าพระพุทธองค์ย่อมไม่ตรัสสอนในเรื่องที่สุดโต่งเหล่านี้ ท่านพระอนุราธะจึงได้ตอบไปว่า ดูกระท่านทั้งหลาย พระตถาคตเมื่อจะทรงบัญญัติย่อมทรงบัญญัตินอกเหนือจากฐานะสี่ประการเหล่านี้ เมื่อได้ฟังคำตอบเช่นนั้น เหล่าปริพาชกจึงได้เยาะเย้ยและรุกรานท่านว่า ภิกษุรูปนี้คงจะเป็นภิกษุใหม่บวชไม่นาน หรือไม่ก็เป็นเถระแต่โง่เขลาไม่ฉลาด แล้วก็พากันหลีกไป ท่านพระอนุราธะจึงเกิดความกังวลใจว่า หากถูกถามอีก เราจะตอบอย่างไร จึงจะชื่อว่ากล่าวตามที่พระองค์ตรัส และไม่กล่าวตู่พระองค์ ท่านจึงได้เดินทางไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาค แล้วกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดให้ทรงทราบ พระอรรถกถาจารย์ได้อธิบายขยายความไว้ว่า ท่านพระอนุราธะมีความคิดที่ถูกต้องในเบื้องต้นว่าคำสอนของพระศาสดาย่อมแตกต่างจากลัทธิของคนอื่น แต่ด้วยความที่ยังไม่รู้แจ้งในหลักธรรมอย่างถ่องแท้ ท่านจึงตอบโดยการปฏิเสธทุกข้อ ซึ่งยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องสมบูรณ์ เมื่อถูกดูแคลน ท่านจึงได้กลับมาหาที่พึ่งอันสูงสุด คือพระบรมศาสดานั่นเอง หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรภาคนี้คือ 1. อัพยากตปัญหา ปัญหาที่ไม่นำไปสู่ความพ้นทุกข์ คำถามสี่ข้อนั้นคือส่วนหนึ่งของอัพยากตปัญหา10ข้อ คือปัญหาที่พระพุทธองค์ทรงไม่พยากรณ์หรือไม่ทรงตอบ เช่น โลกเที่ยงหรือไม่เที่ยง ชีวะกับสรีระเป็นอย่างเดียวกันหรือคนละอย่าง เหตุที่ไม่ทรงตอบก็เพราะว่าการถกเถียงในปัญหาเหล่านี้ไม่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่าย คลายกำหนัดและความดับทุกข์ มันเป็นเพียงเกมทางปรัชญาที่นำไปสู่ทิฏฐิและความขัดแย้งที่ไม่มีที่สิ้นสุด 2. ความซื่อสัตย์ต่อความไม่รู้คือคุณธรรม แม้ท่านพระอนุราธะจะตอบผิด แต่ท่านก็มีคุณธรรมที่น่ายกย่อง คือความซื่อสัตย์ต่อตนเองว่าเรายังไม่รู้อย่างแจ่มแจ้ง และความไม่ดื้อรั้นในทิฏฐิ คือเมื่อเกิดความสงสัย ท่านก็รีบเข้าไปสอบถามจากผู้รู้ คือพระพุทธองค์นั่นเอง นี่คือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของผู้ใฝ่ศึกษา ที่พร้อมจะแก้ไขความเห็นผิดของตนเอง 3. พระพุทธเจ้าคือที่พึ่งของผู้สงสัย เรื่องราวนี้ตอกย้ำถึงบทบาทของพระพุทธองค์ในฐานะศาสดาเอกของโลก พระองค์คือที่พึ่งสุดท้ายของผู้ที่แสวงหาความจริง คือผู้ที่สามารถคลี่คลายทุกปัญหา และชี้ทางที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ให้แก่สรรพสัตว์ได้ การเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามปัญหาจากพระองค์ จึงเป็นมงคลอันสูงสุดของท่านพระอนุราธะ ในตอนต่อไป เราจะมาศึกษาถึงวิธีการไขปัญหาอันเป็นเลิศของพระพุทธองค์ ที่ได้ค่อยๆ นำพาท่านอนุราธะ ให้ค้นพบคำตอบด้วยปัญญาของตนเอง และได้ทรงประกาศถึงสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติอย่างแท้จริง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร